รับเข้าสู่รายการ SUMeT TV วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft กันนะครับ เล่น Minecraft แบบโกงนะ ผมจะสร้างเมืองแบบเป็นแบบว่าเป็นเมืองของผมในถ้ำ อันนี้ผมโกงเอา สร้างเมืองแบบว่าอยู่ในถ้ำไหนลองขึ้นดูดิ ง่า พอใช้ได้พอใช้ได้ ขอลงลึกอีกหน่อยพอนะ ผมว่าปิดเสียงดีกว่า เปิดเสียงมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาไฟแช็กจุดวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ขุดต่อ ขุดต่อไปเรื่อยๆ ผมจะขอตรงนี้เป็นที่นอนผม ที่นอน หนึ่งอัน กดวางครับ ที่เก็บของเหรอ ที่เก็บของที่เก็บของก็จะอยู่ตรงนี้ กดไปที่ ตรงหีบ หนึ่งอัน กดวาง นี่ครับบ้านใหม่ผม บ้านใหม่ของผม ก็ไม่เลวใช่ไหมครับบ้านใหม่ผม นี่ครับบ้านใหม่ เวลาซอมบี้มาทำไงปั๊บ ปิด ปั๊บ ปั๊บ ยังมี ตรงนี้ยังไม่ได้กั้นก็กั้นครับ เพราะว่าเวลาซอมบี้มามันก็จะอันนั้นใช่ไหม ไม่มีทานด้วยมีทานด้วยเก็บทาน ท่านี้ต้องใช้เลยแหละ ไม่ใช้ไม่ได้ โกงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าผมโกงตอนสร้างบ้าน อ๋อ ถึงว่ามันขึ้นไม่ได้ติดตรงนี้ ต้องขุดให้หมดฐาน ขุดเสร็จแล้วก็เก็บ เก็บให้หมดเลยนะครับ แล้วคุณก็ทำการปิดได้เลย ไอ้เหี้ยเริ่มมืดแล้ว น่าจะเริ่มมืดแล้วเนี่ย เพราะว่า ไม่มีอะไรพูดแล้ว คุณก็เล่นไปต่อเลยนะครับ ใครที่ไม่เคยเล่น Minecraft ก็หัดเล่นซะ ถ้าเกิดใครจะให้แบน Minecraft นี่ ผมจะไปด่าเลยแหละ Minecraft นี่เป็นตัวสำคัญของผมเลย เราไปหาเหล็กกัน ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่วะ ก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ผมเล่นนานก็ได้นะ เพราะว่าวันนี้มันอาทิตย์ก็คลิปก็ น่าจะคลิปสุดท้ายหรือไม่คลิปสุดท้ายก็แล้วแต่ ขุดเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่เนาะโตขึ้นน้องผมก็จะสร้างช anel เป็นของตัวเอง ผมจะทำให้นาน ถ้าเกิดน้องผมสร้างช anel ก็จะบอกไว้ใต้คลิปดิชั่นนะครับ ประมาณสัก 3-4 ปีอ่ะ รอไปเถอะ ทำไมกูไม่เจอเชี่ยอะไรเหล็กก็ได้อะ แล้วก็วางปั๊บ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีงาน เพราะว่า ไม่มีงานรับทำอินโทรไม่มีงานกันบ้านอะไรประมาณนั้น ผมก็ว่าง เลยมาทำคลิป Minecraft นี่แหละ เล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมยังมี งาน Minecraft ตอนนี้ก็กำลังเล่นอยู่เนี่ยครับ ผมอยากสร้างรายได้มาก เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีงบใกล้จะหมดแล้ว ในช่องเก่าผมก็งบก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปทางนี้ ครับบันได64ปั๊บ กดวาง เดี๋ยวมัน ต้องไปทางนี้นะครับ เพราะว่าไปทางนั้นไม่ได้ เดี๋ยว ทำไมมันกดวางไม่ได้วะ แล้วกูจะขึ้นมันยังไงเนี่ย อ๋อ ต้อง วางขึ้นมาอีกปั๊บปั๊บ ย่อ มันวางไม่ได้อ่ะ ขึ้นได้แล้ว เนี่ย ขึ้นได้แล้ว ก็ ขอจบเพียงคลิปนี้ก่อน เพราะว่า ขี้เกียจเล่นละก็ขอจบเพียงคลิปนี้เลยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วย เพื่อจะทำคลิปต่อๆไปใน Minecraft นะครับ สวัสดีครับ